สวัสดีครับแล้ววันนี้อยู่กับช่องสนามบอลอีกเช่นเคยนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกมระหว่างเจ้าบ้านอย่างฮองอันยาลายพบกับเวียตเทลเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ดีกันคนละครึ่งเลยทีเดียวเกมนี้เนี่ยกินกันไม่ลงเสมอกันไป2-2ก่อนเกมเนี่ยฮองอันยาลายก็มีข่าวดีที่เราตามลุ้นกันมาจริงๆนั่นก็คือโค้ชซิโก้หายจากอาการโควิดกลับมาคุมทีมข้างสนามได้ทันเวลาพอดีแถมเกมนี้เนี่ยยังมีโค้ชทีมชาติเวียดนามอย่างปาร์คฮังซอเนี่ยเข้ามาเช็คฟอร์มเหล่านักเตะเวียดนามด้วยมาพูดถึงตัวผู้เล่นกันบ้างวันนี้ฮองอันยาลายของโค้ชซิโก้มาในแผนเก่งเช่นเคย 3-5-2 ผู้รักษาประตูหวินตวนหลินกองหลัง3ตัวนำทัพมาโดยคิมดองซูฮูตวนและมาริซิโอกองกลางก็จัดเต็มมากันครบไม่ว่าจะเป็นเหงียนฟงฮุยยุยเหงียนตวนอันเลอซวนเจืองเหงียนคงเฟืองและวูวานทันส่วนกองหน้าก็ยังเป็นคู่เดิมวอชิงตันบันเดายืนคู่กับเหงียนวานตวนเกมนี้เป่านกหวีดเริ่มเกมเป็นฮองอันยาลายที่เล่นกันได้สดชื่นมีชีวิตชีวามากกว่าเพียง4นาทีเท่านั้นฮองอันยาลายทำประตูแรกในฤดูกาลได้สำเร็จเป็นจังหวะที่วานทันเนี่ยทุ่มเข้ามาและบานเดาเนี่ยมงต่อไปให้ทางฝั่งของคงเฟืองกดด้วยเท้าซ้ายไม่จับเข้าไปอย่างสุดสวยเลยลูกนี้และหลังจากนำได้ไม่นานเนี่ยทางฝั่งเวียตเทลก็พยายามเล่นเกมบุกอย่างหนักเพื่อจะเอาประตูตีเสมอคืนมาให้ได้แล้วเวียตเทลก็ทำได้จนได้นาทีที่9เจียววานี่แมกโนก็ยิงประตูสุดสวยแสกหน้าตวนหลินเข้าไปเวียตเทลตีเสมอ1-1พอฮองอันโดนตีเสมอเนี่ยฮองอันก็กลับมาเล่นเกมของตัวเองบุกต่อนวดต่อจนนาทีที่26เนี่ยฮองอันมาได้จุดโทษจากจังหวะที่กองหลังของเวียตเทลเนี่ยไปแฮนด์บอลและเหงียนคงเฟืองก็ไม่ทำให้ผิดหวังยิงจุดโทษเข้าไปทำให้ฮองอันยาลายเนี่ยกลับมาขึ้นนำได้อีกครั้ง2-1หลังจากนำแล้วเนี่ยฮองอันก็ยังเล่นเหมือนเดิมต่อบอลกันแม่นยำเท้าสู่เท้าบอลแนวลึก pressing ต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีมากแต่ฮองอันก็ยังไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้จบครึ่งแรกสกอร์นี้เลยฮองอัน2เวียตเทล1เริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าทางฝั่งเวียตเทลเนี่ยแก้เกมมากันได้ดีเลยทีเดียวครึ่งหลังทั้งครึ่งเนี่ยแทบจะเป็นเกมของเวียตเทลฝ่ายเดียวเลยก็ว่าได้ครองบอลบุกเข้าใส่ได้ดีแต่ก็ยังทำสกอร์ไล่ขึ้นมาไม่ได้จนเกมเนี่ยมีทีท่าว่าจะจบที่สกอร์นี้แล้วเวียตเทลก็ไม่ลดละความพยายามเอาจนได้นาทีที่ 83ฮองดึกยิงประตูตีเสมอให้เวียตเทลได้สำเร็จและเกมก็จบที่สกอร์นี้เลย2-2ทำให้การออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ของฮองอันยาลายเนี่ย4เกมเก็บได้เพียง3แต้มเท่านั้นเสมอ3แพ้1ทำให้ในช่วงโค้งแรกของวีลีกเนี่ยก่อนที่จะหลีกทางให้ฟุตบอลทีมชาติฮองอันยาลายยังไม่สามารถชนะใครได้เลยในฤดูกาลนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวีลีกเนี่ยก็จะกลับมาเตะอีกทีเนี่ยก็นู่นเลยเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียวแต่ไม่ใช่ว่าฮองอันจะไม่มีอะไรให้เชียร์เลยนะช่วงนี้ฮองอันยาลายเนี่ยยังมีคิวสำคัญที่ต้องไปลุยศึก AFC Champions League อีกในช่วงวันที่15เมษายนถึง1พฤษภาคม2565นี้อีกด้วยมาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกัน ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลเป็นกำลังใจไว้ให้พวกเราด้วยนะครับ และตอนนี้เนี่ยพวกเรามีเพจ Facebook แล้ว ชื่อสนามบอลเช่นกันฝากไปติดตามกันได้ สวัสดีครับ